ครับพี่ตู่ขอบคุณมากครับลุ้นอยู่นะฮะขอบคุณครับ
โชคดีสำหรับค่ำคืนนี้ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
พี่ตู่ภพธรครับผม อีกหนึ่งท่านนะฮะเพิ่ง premiere ซิด้วย
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมนะฮะ
เป็นสุภาพบุรุษมาในสูตรแบบเต็มสูตรมาก
ครับผม วงต่อไปครับ Yesterday
ครับผมเชิญบนเวทีครับ Yesterday ครับ
ครับ เวลาเขาเล่นเพลงของเขาเขาจะบอกว่าเป็นเพลงที่แปลว่าเบาหวานใช่ไหมฮะ แผลที่ไม่มีวันหายนะ Yesterday ทักทายชาวซีหน่อยครับ
ก็สวัสดีชาวซีทุกคนนะครับ
ครับผมนะฮะมีอะไรอยากจะฝากบอกชาวซีไหมครับ
ก็ ยังไงก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับสำหรับ
ครับ
ที่ซีจัดงานดีๆขึ้นมาอย่างนี้ก็อยากให้จัดไปเรื่อยๆทุกปีเพราะว่าก็เหมือนกับว่าเป็นเป็นอะไรที่
ครับ
มันมันรวบรวมคนดีๆอะไรเงี้ย
ครับผมได้มาเจอกันนะฮะเอาขอเสียง Yesterday ด้วยครับ
ขอให้สนุกกับงานค่ำคืนนี้ครับ
ขอบคุณครับผมนะฮะ อย่าลืมโหวตเพลงใหม่เข้ามาด้วยนะครับ
แล้วขอให้วันข้างหน้า Yesterday ได้เข้าชิงกับเราบ้าง
ครับผมนะฮะศิลปินท่านต่อไปคือ
Cocktail
ค็อกเทล
สวัสดีครับ
ค็อกเทล สวัสดีครับโอ้ได้ชิงเยอะเลยนะฮะ
ผมเนี่ยฟังค็อกเทลมาตั้งแต่เพลงแรกผมตามหาตัวพวกเขานานมากจนตอนนี้พวกเขาโด่งดังแล้วผมดีใจที่ได้เจอตัวเป็นๆขอจับมือหน่อยครับ
ครับ ครับ โอ้โหนี่มันจะเกินไปแล้วนะครับดีเจตะจับมือด้วยครับ
นะฮะเห็นไหมผมไม่ได้เชียร์แต่ผู้หญิง <laughs> อ่าฮะ
ครับวันนี้ค็อกเทลรู้สึกยังไงบ้างครับ
เป็นยังไงครับ
ก็ดีใจครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
งานวันนี้แล้วก็ดีใจที่ได้เข้าชิงด้วย
ครับ
ก็เป็นครั้งแรกของเราที่ชิง Seed Award
ครับผม
ก็ไม่ได้ตั้งตัวแล้วก็ไม่ได้คาดคิดไว้ก็เลยดีใจพิเศษไม่ว่าวันนี้จะเป็นยังไงก็คิดว่าแค่นี้ก็มีความสุขมากแล้วครับ
โอเคนะขอเสียงค็อกเทลด้วยครับ
สวัสดีครับ
เย้นะฮะโอ้โห
ขอให้โชคดีข้างในครับ
นะฮะ
ตั้งแต่เพลงอาจเพราะจนมาถึงคุกเข่านี่เพราะทุกเพลงจริงๆวงนี้
ถูกต้องนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นทุกเพลงที่เปิดที่คลื่นซีของเรานะครับ
ครับ
โอ้เป็นขนาดเป็นค็อกเทลนะเขายังถ่อมตัวขนาดนี้
ฮะ
เพลงเขานี่ดังข้ามปีข้ามชาติเลยนะ
ครับผมผมอยากถามมากเลยว่าแต่ละคนเป็นค็อกเทลรสอะไรกันบ้างแต่เวลาของเราไม่มี
เออ อ๋อนะฮะ อย่าเลยฮะ
ฮะ
นะครับผมนะฮะ ตอนนี้นะครับเรามีศิลปินจาก Academy Fantasia นะครับ
มีหน้าเสียงถึงดัง
โอ้โห นี่นะครับ
คาชาคาชาเบาๆหน่อยนะคาชา
อย่าอย่า พวกถือป้ายกระชาเมื่อกี้แอบกรี๊ดพี่ตู่ภพธรผมเห็น
ได้
อย่าอย่า
ส่วนต้นธนสิทธิ์ปีที่แล้วได้รับรางวัลไปแล้วไม่ต้องเชียร์ดัง
เออ
ครับผม นี่นี่นี่
โอ้โหนะฮะ
ให้โมเมนต์เขานิดนึง
ครับ
นะครับเราสองคนก็พามต่อ
ครับผม
เราเหมือนคนบ้าเนี่ยถือไมโครโฟนกันสองคนละสองอัน
ทำไมฮะ คือถ้าอยู่ในวัดพวกเราก็เป็นพระคทายกอะฮะ
ครับผม
เอาละทำบุญเพื่อหลังคาวัดช่วยทำกระเบื้องกันอะไรอย่างนี้นะฮะเอาละครับตอนนี้เชิญก่อนดีกว่าครับสวัสดีครับ
เชิญครับผมนำมาโดย one two three soul นะครับ
เย้สวัสดีครับวันดูทีโซ
ใครอยากเด่นถือไมค์ฮะ แบ่งๆกันพูดได้เชิญบนเวทีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณต้นครับ
ฮะ
นี่ได้รับรางวัลเราไปด้วยนะฮะสวัสดีครับคุณประชานะครับ
เด่นแต่ว่าจะพูด ครับพูดไม่รู้เรื่องไหมฮะใครพูดรู้เรื่องถือไมค์นะครับ
ครับ
วันนี้ เอ เอฟ มีโชว์บนเวทีไหมฮะ
มีแน่นอนค่ะ
มีครับ พิเศษไหมครับคิดว่า
พิเศษอยู่แล้วค่ะ
นะฮะ
ก็ คชายืนหน้าสุดเลยมา
ครับ
ไปยืนตรงกลางไป
L L L ยินหน้าสุดเลย L L
เออเอามาเนี่ย ยังไงฮะ
เขาฟังพี่เขาฟังพี่เขาดีมาก
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ Kacha
ตื่นเต้นครับ
นะฮะโอ้โหนี่รู้สึกดีใจไหมนี่มากันเยอะมาก
ขอบคุณครับ
โหวตหรือเปล่าเนี่ยโหวตให้ Kacha หรือเปล่า โอเคนะครับเดี๋ยวติดตามกันได้ข้างในเลยนะครับขอเสียงให้กับ
ครับ
เอ เอฟ ด้วยครับ ขอบคุณครับผม
ทุกคนครับ Academy Fantasia อีกหนึ่งสถาบันอีกหนึ่งเวทีที่ผลิตผลงานผลิตศิลปินเรียกว่ามากด้วยคุณภาพเป็นประจำทุกปีนะฮะก็มีศิลปินชื่อดังเกิดขึ้นมากมาย
ครับ ครับ ถูกต้องครับ ใช่แล้วนะฮะอ่ะอันนี้ศิลปินกลุ่มต่อไปนะผมเห็นแฟนคลับของเขาเนี่ยถึงขั้นกับเอาหน้าไปจุ่มปูนขาวกันเลยนะฮะ
ทำไมต้องทำขนาดนั้นครับ
เออครึ่งหน้านี่ขาวจั๊วะเลย
จริงเหรอฮะ
ใช่ครับเพราะว่าศิลปินนี้เป็นแบบที่เขาชื่นชมเนี่ยเขาแบบมีสไตล์ที่ไม่เหมือนใครนะฮะ
อืม
ศิลปินของ The Voice นั่นเองนะฮะตอนนี้ อีกสองอะไรจะมานะฮะ